โดนกูล่อแน่ ว้า no อ้าวเหี้ยกูตั้งอะไร
พี่ชน เราคุยกันดีๆได้ใช่ปะล่ะ
เดี๋ยวดิ มึงก็คุยกันดีๆก่อน ดูแม่งทำ
เฮ้ยใครมีกล่องซ่อมบ้างสไนจะพังแล้วไปเอามาให้หน่อย พี่ตู พี่ชนเราคุยกันดีๆได้ใช่เปล่า
เหี้ยยิงแม่งไม่ตาย
พี่ชนผมบอกเราคุยกันดี
ครับผม ได้เดี๋ยวเราคุยกันด้วยลูกกระสุน
พี่จำผมได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ย
จำได้คือไม่ไงเมื่อกี้คุยดีๆไง โดนล่อเฉยเลยไงเธอเอ้ยใจเย็นใครยิงกู้วะ
แล วตอนนี้พี่จะเอายังไงเนี่ยเอาไงให้ผมชาร์จเลย
เอาเลยแล้วแต่เลย
หรือไง
เออเนี่ย stream อยู่เนี่ยแล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
โอเค
stream อยู่ แม่งล่อกูละ
พี่ชอนพวกผมออกไปแล้วนะ
เฮ้ยแน่ใจเปล่าเหลือกันสองคนเหรอ
ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยเดี๋ยวผมเอาให้
โซโล่ดิ
พี่ชนเคยเห็นอะไรแบบไอ้นี่อะ
โอ้โห
<laughs>
ไอสัตว์เอ้ยดูแม่งทำกู โอ้โห มันมีสองคนด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยมึงโกรธแค้นใครมาเนี่ย โกรธแค้นใครมาวะไอ้เหี้ย มึงอะไรเนี่ย โอ้โห ตาย เอาแล้วไง อ้าวเหี้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม โอ้ไอ้เหี้ยอย่าลน เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับผม เราจะไม่รีบร้อนครับเพราะว่า น้องเขาโดเนทด้วยความอุ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห